แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองแปดครับผม ตัวเน้น ศูนย์สาม กับ แปดแปด นะครับ เด่นศูนย์รองแปด เน้น ศูนย์สาม กับ แปดแปด รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผม ประจำวันที่ สิบแปด ครับผม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นศูนย์ครับผม เด่นศูนย์รองเป็นแปดนะครับ เด่นศูนย์รองแปดครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ครับผม เจ็ดศูนย์สามครับผมเด่นสามตัว เจ็ดศูนย์สาม นะครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้มาเลขตองครับผม แปดแปดแปด ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาเจ็ดศูนย์สามครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็แปดแปดแปดครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นศูนย์ครับผมเด่นศูนย์เด่นสามตัวเจ็ดศูนย์สามนะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้ศูนย์สามครับผม ศูนย์เจ็ดนะครับ เด่นศูนย์รองแปดครับผมเด่นรองรวมกันศูนย์แปดครับผม แล้วก็รองรองแปดครับผมรองแปดรองสามตัวแปดแปดแปดนะครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้แปดสองครับผม แปดสองก็คือจะเป็นแปดสองตัวนะครับผมแล้วก็แปดสามครับผมแปดสามตัวครับ สุดท้ายเลยก็คือแปดแปดครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันในวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผมเจ็ดสามนะครับ ชุดรองก็ตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดเด่นเจ็ดสามตัวเดียวครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นศูนย์รองแปดครับผม เด่นสามตัวเจ็ดศูนย์สามรองสามตัวแปดแปดแปดครับผม เด่นศูนย์รองแปดนะครับเด่นสามตัวเจ็ดศูนย์สามรองสามตัวแปดแปดแปดครับผม เด่นสองตัวครับผม ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดรองสองตัวแปดสอง แปดสาม แปดแปดตัวกันเป็นเจ็ดสามครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดรองสองตัวแปดสอง แปดสาม แปดแปดตัวกันเป็นเจ็ดสามครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นศูนย์รองแปดครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นศูนย์รองแปดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ศูนย์สามครับผม ศูนย์สามกับแปดแปดนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ศูนย์สามกับแปดแปดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ